จากสภาพ พื้นที่ในบ้านของเราสวนหลังบ้านนะครับ นะแล้วก็สภาพของผึ้งนะที่มาอยู่อาศัย นะก็ทำให้เรามีแรงบันดาลใจครับ ก็คิดจะทำกล่องผึ้งนะไปหาซื้อไม้เก่ามานะก็ยังหนักใจว่ามีสิวมีสีติดอยู่ทำยังไงนะก็อาศัยเครื่องมือที่มีอยู่ นะวิชาช่าง นะที่ครูบาอาจารย์รุ่นก่อนนะท่านเคยสอนไว้ ตั้งแต่สมัยประถมปลายนะสมัยมัธยม มาทำเองนะครับใช้เครื่องมือสมัยใหม่ นะที่ไม่ต้องใส่มือไม่ต้องตัดด้วยเลื่อยลันดาอีกแล้วนะครับง่ายๆนะครับประกอบกับเรียนรู้ จากครู YouTube มาปฏิบัติต่อดู พื้นที่ของเรา ครับก็สามารถ ใช้ความสามารถที่มีอยู่ พอมีอยู่นะครับทำขึ้นมานะจนกระทั่ง นะประสบผลสำเร็จในการทำกล่องรังผึ้งอีกระดับหนึ่งนะอาจจะไม่ได้มาตรฐานนักนะครับก็ค่อยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะเรียนรู้ไปด้วยตนเองนะครับ ครับจากแรงบันดาลใจนะของสภาพชัยภูมินะที่เหมาะสมนะครับ ก็ทำให้เรานะไปหาไม้มานะครับ แล้วก็ตีกล่อง
อืมไอ้นี่
นะทำตามที่เราจะทำได้นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะครับ เราจะ ทำการ ตามที่เรียนรู้มานะจาก YouTube นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องก่อไฟนะครับ มีรังผึ้งแล้วเรียบร้อยแล้วสำรวจขัดอะไร นะดูร่องดูรอยให้เรียบร้อยขัดให้สะอาดนะครับ เดี๋ยวเลยก็จะมี ไข่ผึ้ง ฟีโรโมนหรือไข่ผึ้งอันนี้นี่ซื้อมาจาก Lazada เนี่ย ขวดละห้าสิบบาทมั้งเนี่ย อันนี้ผึ้งป่าที่ชาวบ้านเขาไปเอามาแล้วมาเคี่ยวไว้นะครับ จะลองใช้ดู นะของปีแล้วจะดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ที่เขาเคี่ยวไว้นะผึ้งป่าจริงๆ อันนี้เป็นฟีโรโมนที่ทำเองจากนะเพื่อนๆนะครับ ก็แบ่งมาให้ นะก็เอา ผึ้งเอารังผึ้งที่คั้นน้ำหวานแล้วนะครับ นะไปเคี่ยวนะพร้อมกับตัว อ่อนลูกอ่อนที่มันเหลือติดค้างตาม รังนะไปต้มนะแล้วก็มีกรรมวิธีจนกระทั่งเป็นอย่างนี้นะวันนี้เราจะลองดูนะครับ
ไอ้ไปไหนดิคนนี้ ไปนี่ ดูดูไอ้ไอ้ไปไหนเนี่ยห้อง
อุปกรณ์อีกอย่างก็คือหัวแก๊สนะครับ หัวฟู่นะครับ เดี๋ยวใช้งานกันต่อไป ทำยังไงบ้างนะมีคนซุ่นด้วยเนี่ยครับ
ซึ่งมันจะหู้กับแปลงลูกศรที่อัน
มาเข้ามาใกล้ เออเดี๋ยวเดี๋ยว คู่กันนี่กันไปไหมนะถ้าไม่จะพาครับพร้อมเลยนะครับรังผึ้งอ่านี่ เปิดฝานะครับ อ่า นี่เราจะต้องฆ่านะอาจจะมีฝุ่นมีอะไรมีมดมีอะไรฆ่ามาเลยนะครับคว่ำไปเลยบนเตา ครับปล่อยมันนะครับไม่ไม่เป็นไร เหมือนเราธรรมชาติ มีฝา ขัดเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอาไข่ผึ้ง ครับ ตำรานี้เขาบอกว่าทาเฉียง ทาเหมือนกับค้อนผึ้งจับเลยนะครับ อืมใช้ไม้เด็ดนะครับ เผา เผาให้นะมันซึมลงไปเลย โดยเฉพาะไอ้ไม้ที่เคยทาสีมาก่อนเนี่ยนะครับ เราจะต้องเผามันให้มัน ไม่น้ำใจทาอีกนะครับเอาผึ้งป่าทาบ้าง ไอ้กลิ่นผึ้งมันติดเต็มเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็ เดี๋ยวนะอันนี้ มาทาตรงข้างเลยนะครับ ทารอบข้างเลยนะทั้ง ในรังคานะโดยเฉพาะประตู ทางเข้านะ ภายในภายนอกติดเยอะๆหน่อย
มานี่เดียว นี่
เอาผึ้งป่าบ้างนะครับ เผาต่อ เอออันตรงนี้คู่หน่อย อันนี้พล้นต่อ ครับอันนี้อีกรอบนึงสิ ให้มันหนำใจไปเลย นี่ก่อน ครับ ครับร้อนแล้วนะครับซึมละนะครับ อ่าก็เติมแต่งกันบ้างนะ เสร็จแล้วนะครับ
ยังเอาไฟล้นในนี้เห็นหน่อยเนี่ย
นะ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นสุดท้ายนะครับ ฟีโรโมนนะครับ ก็เอาหลายตำราหน่อย นี่ก็ปากประตูนะครับ หอมนะครับ พร้อมนะครับ ที่จะไปตั้งนะครับ ฝาล็อกใครล็อกมัน เราทำเบาะลังที่เจ็ดเก้าลังนะครับ เสร็จไปสามลังนะครับก็ทำไปนะครับจนกระทั่งเสร็จ ติดตามต่อไปนะครับ ครับผลงานการเตรียมรังผึ้งก็พร้อมที่จะไปวางจุดต่างๆแล้วนะครับ ตอนนี้วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันหกสิบสี่ ก็ถือว่าฤกษ์งามยามดีนะครับนะแต่ว่า นะธรรมดานะครับอันนี้ไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะครับ เป็นความเชื่อนะของ ชาวบ้านนะครับว่าเออเวลาจะทำอะไร จะให้เป็นรูปเป็นร่างเป็นชิ้นเป็นอันประสบผลสำเร็จก็บอกกล่าว นะพ่อแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางกันหน่อยนะครับ อันนี้ ก็มีคนที่เป็นแม่ย่านางนะครับมา ขอบอกธรณีแม่ธรณีนะครับ ดอกไม้ธูปเทียน หมากพลู นะครับ ข้าวปั้นกล้วยหน่ยนะครับตอนนี้ไม่มีก็ใช้อย่างอื่นแทน ครับบอกกล่าวนะ ก็ขอให้กิจการนี้นะครับสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับตามประสานาวิถี คนเมืองเฮานะครับ นะทำไปในสิ่งที่พึงพอใจ นะก็มีความสุขก็ทำกันไปนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเอา กล่องนะครับไปวางหลังจากใส่ฟีโรโมนทำอะไรทำความสะอาดบอกเจ้าที่จะทางไสยศาสตร์วิทยาศาสตร์ทำหมดแล้วนะครับ ตอนนี้จะไปวางแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่มีสูตรนะครับเนื่องจากชัยภูมิบ้านเรานี่มัน ร่มรื่นนะครับสะอาดสะอ้านนะครับผึ้งชอบอยู่ก็ไปละหลังที่หนึ่งไปก่อนนะครับ เอาเอาหลังนี้ดีกว่านะเพราะว่ามันอยู่ในร่มที่ร่มนะครับ นี่เราจะไปในบ้านนะครับเออมดมาแล้วไอ้ฟีโรโมนนี่ก็หอมจังนะครับ มามาตามมาครับ เราไม่ได้ทำขาตั้งนะครับก็เลยใช้ นี่ชั่วคราวไปก่อน โอ้ย โอ้ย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  โอ้ เดี๋ยวไปทำขาตั้งเป็นเหล็ก แล้วนี้มันเสร็จแล้วก็วางมาก่อนนะครับไม่ต้องชิดผนังนะครับ ไม่ชิดผนัง กันมดกันอะไร นะแล้วขาดไม่ได้นะครับ อ่ามด นะอันนี้น้ำยาชาวบ้านครับ สูตรผมเองนะครับ น้ำต้มข่า ยาฉุน นะครับใส่น้ำส้มสายชูพร้อมกับ อะไรสไลด์นะที่ซักผ้าครับ กันมด ครับ มดเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมาแล้วเนี่ย โอ้โหกลิ่น ฟีโรโมนนี่มันหอม ปกติมันต้องใช้ถ้วยรองนะครับ ไล่ไปเลยนะครับมด เสร็จหนึ่งหลังนะขอให้ประสบผลสำเร็จ นะครับแถวนะครับ อยู่ดีมีสุข ครับตามต่อไปครับ ต่อไป รังนี้นี่ เป็นรังที่เราแค้นใจมานานแล้วนะครับ ปิดนะ รังที่เก้าอยู่ไหน รังไหนก็ได้เอา เป็นกัน เดี๋ยวไปหากัน ผมจะลองมาล่อนะครับไอ้ที่แค้นใจที่มันไปอยู่ในถังเกลือส้วมเนี่ยครับ นะ ลองลองเอามาดูที่มันจะออกมาไหม ไปนะครับไปนะครับ ไล่นะครับ ไล่นะครับหนีไล่หนี ไล่ เราจะล่อมันได้ไหม ครับมาขอให้อยู่ ไป นะ มาหน้ามาหน้ามาหน้า มาหน้า ขอให้เข้า นี่ก่อน นี่ก่อน ครับกระบวนการล่อผึ้งนะของเรานะผู้เรียนรู้นะ จากประสบการณ์ของท่านอื่นนะครับนำมาปรับใช้ตามสภาพพื้นที่ตามความรู้สึกนึกคิดนะของตนเอง ก็ยังไม่มีสูตรที่ใดที่ตายตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ติดตามชมกันต่อไปว่าผลมันจะมีเกิดผลอะไรขึ้นมาบ้างไหมแน่นอนที่สุดครับนะการเรียนรู้ย่อมไม่มีวันสิ้นสุดนะเรียนรู้ร่วมกันต่อไปขอขอบคุณครับ